สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน PremiumDrinks เดินทางมาที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หน้างานในวันนี้เป็นงานติดตั้งระบบกรองน้ำสำหรับธุรกิจแบบครบวงจร ทั้งระบบน้ำใช้ และระบบน้ำดื่ม อาร์ โอ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในธุรกิจโดยเฉพาะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมการติดตั้งและรายละเอียดของระบบกันเลยครับ โดยลูกค้าเป็นธุรกิจร้านชานมเปิดใหม่ ในพื้นที่ใช้น้ำบาดาลครับ ลูกค้าต้องการระบบที่สามารถผลิตน้ำคุณภาพสูง ทั้งน้ำดื่ม และน้ำใช้ เพื่อรองรับการทำเครื่องดื่ม และการใช้งานภายในร้านอย่างเต็มที่ สำหรับระบบน้ำใช้ ลูกค้าเลือกโปรโมชั่นถังไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ใบครับ โดยระบบกรองที่ติดตั้งนั้น ใช้สารกรองคาร์บอน ช่วยกำจัดตะกอนแดง กลิ่น สี สารเคมีตกค้าง และคลอรีนในน้ำ ตามด้วยสารกรองเรซิน ที่มีคุณสมบัติลดความกระด้าง ดูดซับหินปูน และป้องกันการเกิดคราบตะกรัน เพื่อให้ได้น้ำคุณภาพดี และปลอดภัย สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ สำหรับระบบน้ำดื่ม เป็นระบบกรอง อาร์ โอ ที่มาพร้อมความสามารถในการผลิตน้ำได้ถึง หกร้อย ลิตรต่อวัน จุดเด่นของระบบนี้คือ การกรองที่ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน ซึ่งช่วยกำจัดสารเคมี แบคทีเรีย และสิ่งปนเปื้อนอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้น้ำที่ได้สะอาด บริสุทธิ์เหมาะสำหรับการดื่ม นอกจากนี้ ระบบยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Auto Flushing หรือระบบล้างไส้กรองอัตโนมัติ ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของไส้กรอง และลดการสะสมของสิ่งสกปรก ทำให้ระบบสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และคุ้มค่าในระยะยาว ระบบนี้เหมาะมากสำหรับร้านชานมเปิดใหม่ ที่ต้องการน้ำดื่มคุณภาพสูง เพื่อใช้ชงเครื่องดื่มต่างๆ ให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าของคุณจะได้รับเครื่องดื่มที่ปลอดภัย และสดชื่นในทุกแก้ว หลังติดตั้งระบบกรอง เราทำการทดสอบคุณภาพน้ำ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำสะอาด พร้อมใช้งาน โดยงานติดตั้งของเรารับประกันนาน สอง ปีเต็ม และให้คำปรึกษาฟรี สนใจระบบกรองน้ำ เราบริการติดตั้งทั่วประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ